ค่ะกราบสวัสดีค่ะ พี่น้องพ้อกัน <coughs> ขออภัยค่ะ คลิปแรกนี่กับลาวพัฒนาเนาะค่ะ มื้อนี้เฮียนแอดติดโรงเรียนเนาะค่ะ ทางโรงเรียนเพิ่นมีงานพี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นมีงานก็เลยอ่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะค่ะก็เคารพสิทธิของกันและกันแอดก็เลยรอให้เพิ่นแล้วก่อนเนาะค่ะยามเพิ่นมีเสียงยามเฮามีเสียงเนาะค่ะ พี่น้องธรรมดาอ่าว่ากันไปตามเนื้อเรื่องครับเบิ่งคำเตือนของทางช่องก่อนค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเอาออก ชุดแรกที่เราจะเอาลงนี่จะเป็นชุดเต็มเนาะค่ะ ชุดเต็มงวดที่แล้ว ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ งวดที่แล้ว อันนี้คือชุดเต็มเนาะค่ะ พี่น้องเนาะนะคะ ขออนุญาตเด้อค่ะ พี่น้อง ชุดเต็มงวดที่แล้วเนาะค่ะนะคะ ชุดเต็มงวดที่แล้วอ่าแอดว่างเลขติดบนล่าง เก้าศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี ส่งให้หกเจ็ดแปดเนาะค่ะ เอฟ ซี ส่งให้หกเจ็ดแปดผลออกที่ สี่ห้าเก้าหกค่ะ ผลออกสี่ห้าเก้าหกนะคะอ่าไปเมืองพี่น้องกำเอาตั้งแต่ปากกาแดงตาบ่เห็นหงจังไหนยังว่าผิดพลาดทางเทคนิคข้าตะบอกกับเจ้าของร้านอยู่ค่ะอ่าเจ้เพิ่นก็เว้าดีหลายเนาะแอดกันข้าตะบอกกับเพิ่นอยู่กำง่างหนึ่งมีแต่ปากกาแดงพี่น้องตะนายเนาะค่ะกำง่างหนึ่งเอาโลดนะคะเอาแดงก็ใส่แดงนี่แหละเนาะค่ะอ่า เอฟ ซี ส่งให้หกเจ็ดแปดแอดวิ่งรูดสี่กับเจ็ดจับประกบห้ากับเก้า สี่ห้าสี่เก้า เจ็ดห้าเจ็ดเก้า โอ้เกือบเนาะค่ะหกนี่เนาะพี่น้องสามตัวหางเดียวคือศูนย์เจ็ดสี่ปรากฏว่าของแอดเข่าชุดเต็ม แล้วก็เลขวิ่นกันระหว่างเลขติดบนล่างของแอดกับอ่าของ เอฟ ซี ส่งให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ส่งให้อ่าของเพิ่นเดินดีค่ะพี่น้องแอดบอกได้เลยว่าเดินดี ขอบคุณกับแนวทางเด้อค่ะเนาะค่ะอ่าไปเบิ้งงวดนี้ค่ะพี่น้องไอพี่น้องสังเกตเบิ้งเลขติดบนล่างของแอดแล้วก็เลข เอฟ ซี ส่งให้เด้อค่ะ จะวิ่นกันเข่าดูอยู่เด้พี่น้อง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แอดแยกบิลให้แล้วมันจะหลายใบสับสนเนาะจักจะตามใบใดดีจะเกิดความสับสนประมาณนี้เนาะค่ะ เอฟ ซี ที่เขามาใหม่เลือกบ่ถูกหลายใบหลายเนาะพี่น้องเนาะค่ะวันนี้ของแอดจิตพารวยลงวางเลขเด่นอ่าเลขติดบอลอบนล่างก็คือเจ็ดแปดเก้าต้องมีให้เห็นมือนี้นะคะ เอฟ ซี ส่งให้สี่ห้าหกเนาะค่ะ สี่ห้าหก พี่น้อง กะสิมีให้เห็นคือกัน อ่าด้วยความมั่นของสูตรเนาะอันนี้เว้าตามสูตรเนาะค่ะถ้าสูตรบ่หลุดเห็นทั้งทั้งแถวบนแถวล่างเนาะ แอดก็เลยมีความมั่นว่ามื้อนี้อาจจะวิ่นกันได้พร้อมเนาะค่ะมื้อมื้อนั้นแอดก็บอกอยู่ที่ว่าพี่น้องอย่าเผลอเด้อ อ่ามื้อนี้เป็นตะวินกันได้ค่ะกะมากันที่เก้าหกเนาะ ค่ะ เอฟ ซี ส่งให้สี่ห้าหกวิ่งรูดแอดจับที่สี่กับเจ็ดวันนี้ ประกบเก้ากับสองเนาะค่ะ ประกบเก้ากับสอง สี่เก้า สี่สอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สามตัวหางเดียวคือศูนย์ สี่ เจ็ดที่ของแอดจิตพารวยแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแอดจะลงอ่าเทียละแนวทางเนาะค่ะ เทียละแนวทางประกบกับงานเก่าเนาะค่ะ นะคะเอาพี่น้องแคปแล้วเนาะนะคะ ขออนุญาตเอาออก อ่าไปดูงานของน้องต้างวดที่แล้ว น้องต้าวางเลขเด่นที่หกกับเก้า จับคู่หกห้า หกแปด หกศูนย์ เก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เน้นเม็ดเดียวที่เจ็ดหกเก้า ผลออกที่ สี่ห้าเก้าหกเป็นตัวกลับเนาะค่ะเข้าเป็นตัวกลับน้องต้าเด่นเน้นที่หกเก้าออกเก้าหกก็ถือว่าผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะก็ถือว่าผ่าน แนวทางก็จะประมาณนี้แหละค่ะ มือนี้ อ่าสูตรหลักสิบหลักหน่วยสูตรได้หลุดคือเอาออก เอาออกสูตรที่เข้ามาแทนคือสูตรที่เดินอยู่ในช่องอยู่แล้ว แต่สูตรเฮามันหลายมันเอามาลงที่เดียวบ่ได้แอดก็คัดสูตรที่มันเดินของงวดที่แล้วมาลงแทนให้พี่น้องแต่หลุดแล้วแอดเอาออกเลยเนาะค่ะเอาออกเลยเพราะว่ามันจะ อืม โอกาสที่มันจะเดินต่อมันก็บ่หลายถ้ามันได้หลุดแล้วลาวพัฒนาเนาะค่ะเฮาก็เลยเอาสูตรที่ยังเดินอยู่ลงต่อให้พี่น้องดีกว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องว่าเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนพี่น้องแล้วก็บางท่านก็จะคอมเมนต์ว่า อ่าแอดบ่เต็มใจให้สูตรนู่นนี่นั่นคือเวลาถ้ามาบวกให้สูตรอยู่คือแอดเวลาบ่พอ แนวทางที่เดินดีแอดเอาลงมาให้พี่น้องอยู่แล้วเนาะค่ะเอามาให้พี่น้องเบิ่งอยากให้พี่น้องได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุกแนวทางคือถ้าพอมีเวลาแอดก็จะเอาสูตรให้เบิ่งนำ ถ้าเวลาบ่พอก็ต้องกราบเรียนตามนี้เนาะค่ะบ่แพงพี่น้อง อ่าบางท่านก็ อ่าแชทมาไม่แน่จริงกันซั่นซี้นู่นนี่เนาะค่ะบ่แน่ดอกค่ะพี่น้องเพราะว่าสูตรมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะอ่าถามว่าแพงบ่แอดก็บ่แพงเนาะค่ะเพราะว่าสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดเฮาเฮ็ดงานใช้เวลาเนาะค่ะพี่น้องก็ต้องกราบเรียนพี่น้องตรงๆเนาะค่ะ ไปสู่แนวทางของน้องตามื้อนี้ น้องต้าวันนี้วางเด่นเน้นไว้ที่ศูนย์กับสอง อ่ามื้อนี้นี่ แอดว่าศูนย์นี่ต้องมีให้เห็น ไม่ว่าจะบนหรือล่างเนาะค่ะ จะเป็นบนหรือล่างก็จะมีให้เห็นเนาะค่ะ นะคะสำหรับเลขศูนย์นี่พี่น้องนะคะ จับคู่ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สามตัวหางเดียวหลักหน่วยล่างวันนี้ ชนกันที่เม็ดเดียว ส่วนจะชนที่เม็ดใดพี่น้องไปเบิ่งลักษณะการเดินของทางเดินเลขเอาเนาะค่ะ วางไว้ที่ศูนย์ สอง ห้าที่ของน้องต้าพารวยวันนี้เนาะค่ะพี่น้อง น้องต้างวดที่แล้วเข้าตัวกลับเด้อค่ะเข้าเป็นตัวกลับ เนาะ ค่ะพี่น้องมันบ่หลายคู่กะกลับไว้นำก็ดีคือกันเนาะค่ะเพราะว่า อ่ะบ่มีผู้ใดฮู้จักคนเนาะว่ามันจะเดินสูตรใดจะเข้าตัวใดจะหลุดตัวใดเนาะค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นก็ต้องกราบเรียนพี่น้องตรงๆว่า แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อ่ามื้อนี้เมื่อวานเดินมื้อนี้อาจจะหลุดก็ได้มื้อนี้เดินอ่ามื้อหน้าอาจจะเดินต่อก็ได้เพราะฉะนั้น อ่าขึ้นอยู่ที่สูตรเนาะถ้าสูตรต่อให้เฮามันก็คือ อ่าเดินกับเขาเนาะพี่น้องเนาะค่ะไปที่แนวทางของเซียนสารคามเนาะค่ะพี่น้อง เซียนสารคามงวดที่แล้วลาวพัฒนา เซียนวางห้ากับสองผลออกที่ สี่ห้าเก้าหก ของเซียนเขาอยู่ที่เลขห้าเนาะค่ะ เข้าที่เลขห้า แต่บ่มีหาซีเนาะค่ะพี่น้องสองบ่มีบ่มาบ่เกิดเลยเนาะค่ะ ไปเบิ่งของเซียนงวดนี้เนาะค่ะขออนุญาตเอาใบแนวทางเก่าออกทางเดินเลขกับบ่ผ่านหลุดเด้อค่ะ อ่าลาวพัฒนานี่ว่าเป็นของเซียนเดินดีก่อนของแอดอีกเนาะค่ะ ค่ะวันนี้วางที่เก้ากับหก เนาะค่ะ วางที่เก้ากับหก จับคู่เก้าแปดเก้าห้า หกแปดหกห้าสามตัวหางเดียวคือเก้าหกสี่พี่น้อง ค่ะแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวแอดจะเอามาร่วมสามใบให้พี่น้องแคปเอาเนาะค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด นะคะ อ่ะแอดให้แคปเอาเนาะค่ะ อ่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นโทรมาพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะ เพิ่นมีธุระเนาะ ค่ะพี่น้องแคปเอาเด้อค่ะอันนี้ของเซียนสารคามกับแอดจิตเนาะค่ะแล้วก็อันนี้คือของน้องต้า เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้า ชุดสิบหน่วยล่างประกบคู่เข้าที่ที่เข้าสี่ห้านั่นโอ้ยใจแม่นลิ้นเนาะค่ะนี่ละเว้าไทยพี่น้องอย่าอยากให้แอดเว้าไหลถอมันของเนาะค่ะ ของตั้งแต่คึดแล้วพี่น้องเอ้ยเอาเอาภาษาพ่อแม่นี่ล่ะดีแล้วมันจังถนัดเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ